มที่ฉันเคยทำชาติที่ผ่านมา
แล้วแต่โอ้ย ถ้าเมาก็คืออันให้เลิกเด้อจ้าเด้อเพราะว่าพาไพ่อันพี่เซส เอา
สวัสดีค่ะ ลูกสลามิวรัชฎาพรค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้องแฟนเพลงนานาเวทีนะคะ หรือว่านางยักษ์ผีเสื้อสมุทรนั่นเองนะคะเมื่อนี้ถือโอกาสนะคะได้มา ขึ้นวันใหม่เนาะของเพื่อนก้อยชาลินีนะคะ ขึ้นบุญบ้านทำบุญบ้านเป็นบอกคะ ทำบุญบ้านโอ้ยของแต่เคยมาเห็นได้เนี่ยเงินหลังสวยสวยนะคะเมื่อนี้ แล้วก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนบอสโจด้วยนะคะมา ทำบุญร่วมนะคะแต่ว่า ไปใส่ละ <laughs> ว่าเป็นนอกละติ <laughs> นะคะน้องมิวนะคะมิวรัชฎาพรนะคะเป็นเจ้าของผลงานเพลงแรงรักพระอภัยมณีนะคะเคยได้ยินบ่แม่เคยได้ยินบ่ มันคงเป็นกรรม ที่เคยกระทำตัวใจของอายพี่เสื้อสมุทรออกแตกสลายต้องตรอมใจตายภายเงือกอีหลี พี่นั่งเหงือกพอบัดนี้นะใส่มือ <laughs> นะคะเมื่อนี้นะคะถือโอกาสนะคะได้มารวมทำบุญกับหมู่พองนะคะอีกหนึ่งผลงานเพลงส่งท้ายแล้วกันค่ะนะคะ คนบาปที่ฮักอ้ายก็ได้กันค่ะ หนึ่งผลงานเพลงส่งท้ายกันแล้วกันเนาะเพราะว่าเมื่อนี้น้องเหมียวกับเพิ่งติดงานอยู่ทั้งอดงสาวหน่อยนะคะติดไล่สดซอยผู้ประสบภัยน้ำท่วมก็เลยมาสายในจักหน่อยต้องกราบขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ อยู่ทางหน้าสงสัยสิพากันเย้าเบิดอะไร อายมีเจ้าของแต่น้องนั่นหัก เขาแม่นไผสิเว้าว่ามันบาปหยาบแล้วเด้ หลงมักแฟนเขา อย่าเว้าใส่ให้ใจคอยเพลงโตบาปเป็นจังใดเด้แต่น้องโอเค บาปกะฮักอาย ละแนวหัวใจมักอายแล้ว น้องขอลอดของแปวแม่นกำต้องน้องกะยา ไม่ได้มีภรรยากะมาหา น้องได้ บ่ตีอายดอกแน่ น้อง ละทั้งหัวใจอยากเอาคอน ละทั้งหัวใจอยากเอาคอน เอาคอน คอนคอนคอน ตายวะ ข้าเมียพี่ให้ถึงตาย ตาเสียจังได้ เขาเป็นพวกมาลุน ได้แค่สู้นะ กะพอแล้ว อาจารย์ผู้สาวจัว โยผู้สาวโย เย้เย้เย้ สร้างบ้าน ถ้าสร้างบ้านแล้วไปแซวก็บ่สนดอกฉันนี่ขอบอกคนบาปก็มีหัวใจบ่ได้ยันของเขาแค่ชั่วคราวบางได้ฉันได้ แค่เห็นหน้าอายหัวใจก็พอมีแห้งพวกได้แสดงเป็นให้เป็นน้อยบ่ว่า ขันแม่นอายกล้าป่ามีอยากมาเปียงกับน้องอย่าปล่อยให้เหงานักเศร้าน้ำตาไหลน้องไอายมีเจ้าของแต่น้องหักเบิดชาย เย้ เป็นไปได้ให้ป่าเมียมังสาเด้อคุณพี่เป็นไปได้ให้ป่าเมียมังสาเด้อคุณพี่แห่งเห็นดีถือใจอีน้องของทางพี่ชายคันเป็นไอายเลิกอยู่กับไอายอย่าคิดอยากอันเนี้ยความหักไอพี่ชายเต็มร้อยบ่ได้ดอยกลัวเขาดอกพี่ของดีอีน้องสิงอให้พี่ชาย ย้อนมักไอายลายปากตายก็สั่งเธอนะ ไม่ยังเขามาเป็นกับยาตามใส ขอใช้ศาสนาแค่ขาเดียวคนบ่ดีแต่ว่าชาตินี้ขอที่สิได้เพราะใจอายที่บ้านต้องใส่บ้านไฟสิก็จับแม่ น้องเสียตาแค่ปากแต่แม่อย่ามาเมาเกินได้มีความสุขกับอายทั้งวันทั้งคืนมันก็สมเพลินชีวิตของน้องละนะ เมาใส่กันเลยเด้อเนี่ย ภาษาปากเนี่ยของไอภาษาปากเนี่ยของไอทั้งวันใจเราสิคนบังอย่าไปเคยพ้นนั้นพ้นนี้พ้นนี้ละพ้นนี้พ้นนี้พอดี หายบาปพี่ชายที่บอกใช่ว่าฉันเป็นคนบ้าจงปวดทราบบากระโตฉันเมาฉันขอบอกมาพวกใกล้ๆบากก็มีหัวใจอยู่ได้อาย น้องนี่มักหลายกว่าช้า มาเด้อ ขอเสียงคนยังไม่เมาหน่อยแล้ว ขอบคุณค่ะ มาส่งถ่ายมาสุดท้ายมูพอดีนะคะมือนี้นะคะขอบคุณกันละกันนะคะขอบคุณ พี่น้องด้านหน้าเวทีนะคะฝากน้องมิวรัชนาพรพร้อมนะคะวันนี้ก็ก้อยก็ทำบุญขอให้อยู่ดีมีแห้ง ค่ะ เอา ต่ออีกเดี๋ยว สรุปว่ามิวกับก้อยผู้ใดเมาก่อนกัน ต่ออีก1 ชั่วโมงนะคะต่ออีก1 ชั่วโมง ขันว่าทั้งสี่กับสิได้เมียนเดต่อ ค่ะ
ก้อยชลินีต่อ1 ชั่วโมงคันว่าเลิศดูนี่สิจ้างต่อ
พี่บอลพี่บอลกินเหล้าหน่อย
เดี๋ยวก่อนเด้อ
อันผู้ใดต่อ1 ชั่วโมง
ผู้ใดต่อ
คือว่าถามทุกข่อยเน่ทุกข่อยจกตากันเลยในตอนเนี้ย
อันให้ถามนะถอผู้อยู่หลังเวที อันเป็นมูเจ้ามาล่ำมูเจ้ามากินเหล่า จ้างมากินเหล่าค่ะให้ผู้ใดจ้างมาล่ำก่อยวะ
อันวาสิล่ำล่า30เทียแต่ว่าบ่ได้ล่ำล่าจากเทียเพราะว่าเจ้าภาพให้ต่อค่ะ
อันข่อยเปลี่ยนส่งเลยเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ เปลี่ยนแล้วบอกคุณพี่
เปลี่ยนอะไรเนี่ย
บ่เป็นหยัง
เปลี่ยนอะไรเนี่ยน้องนางยักษ์
ค่ะ ไอ
นางผีเสื้อสมุทรของอาย
ว่าจากไหนคุณพี่
พี่นี่ซื้อว่าสินสมุทรเอากูเป็นลูกมึงได้นี่
บ่เป็นผัวบ่
ข่อยซื้อว่าผ้าไพ่มานี่
เอา
พี่เป็นผ้าไพ่มานี่เตี๋ย
แม่นแต่ว่ากูเป็นเกย์เด้
โอ้เก็บประยุกต์
ผ้าไพ่มานี่เป็นเก๋เห็นยังไง
เออผ้าไพ่มานี่เป็นเกย์ก็เลยสี่ปลาสี่ปลาแล้วก็เลยเป็นสี่ยักษ์
เก็บ
โอ้
บัดนี้สี่ยักษ์แล้วบัดนี้เลยไปสี่หมา
โอ้ ตอนนี้รู้สึกว่าใหญ่อายผมก็คือเก่าแล้วตอนนี้
เอาจังสี่เด้อพี่น้องเขาเนาะ
ค่ะขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะคะ
มันนี่ พี่น้องเขามาตุ่มมาโฮมกันมานี่
ค่ะ
นั่ง อันนั่งเอกหรือนั่งอย่าง
นั่งยักษ์นั่งยักษ์พุ่นนั่งเอกพุ่น
อัน นั่งโตโกง
เงือกอยู่พุ่น
นั่งโตโกงสาวพี่น้องเขาก็เป็นเกียรติหลายกับทั้งทีมงานมานี่น้องฮอตมาหอดเนาะ
ค่ะ แมนค่ะ
นะครับอันเอาให้น้องอีกแน่บ่เป็นสิมาลองเพลงเดียวมันบ่แม่น5 บาท 10 บาทได้นี่มันเป็นยัดชายเราอยู่อันนั้นนี่ มันมาเป็น5 บาท 10 บาทได้นี่เขา
เอา มาเป็น5 บาท 10 บาทเฮา11
ปาโทษ
บาท
พี่น้อง
เอามันเกินติ
ลองมวนมาครับคอยติดตามตลอด
โอ้ขอบคุณหลายๆ
เอา
เอา
ค่ะ
น้องหมิวต่อหรือเรา
อีก 200เพลงเอา
ไป
ป้าน้องมิวอุ้ยขอบคุณนะครับคนลุกแห้ง
ใช่ไหม ค่ะ
มักแห้งมักแห้ง
เอามักแห้ง
มัก
มักเพลงแห้ง
บอมักน้องมิวนี่แหละเออ คนเอียงจังร้องเพลงขาดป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 ดร้องแบบโอ้ยร้องแบบสุดขี่สุดโต๊ดร้องออกมาจากใส่ติงร้องออกมา
อันมื้อนี้นอนหวังแต่เตือนผมได้บ้างค่ะยางชะยั่วมาเพิ่นบอกว่าฮอดแล้วว่าซั่น
เออ เอา จังไหนแม่สรุปต่อบ่ต่อนี่
เออ
ฮะ
อัน
อันต่อได้อยู่แต่ว่าผู้ใดจ่ายเงิน
เออโอนเออเนี่ยละ
โอ้ย
เพิ่นสิโอนมา
โอ้ยระดับไกวแล้วบ่ยากดอก
กูแล้วจะไม่ได้ดมเก๋เนาะมื้อนี้เนาะ เอา รอแป๊บหนึ่งบอก
ค่ะ
ให้น้องหมิวก่อนให้น้องหมิวจักอีก
สอง
30 เพลง
โอ้ เดี๋ยว
30เพลงกับจ้างสาวน้อยรวดเป็นอย่าง ให้น้องหมิวอีกเจ้าช่วงหนึ่ง
พูด
เดี๋ยวแม่
เล็ก
เป็นชุด
ค่ะ
ๆนิดนึงนะคะ
แม่เป็นชุดแป๊บหนึ่งค่ะ
โอ
เดี๋ยวอัน้ น้องหมิวเป็นคนจังหวัดใด
ค่ะ
มิวเป็นคนจังหวัดบึงกาฬค่ะ
บึงกาฬอำเภอใด
อำเภอเซกา
โอ้ยเซกาแฟนเก่าพี่อยู่เซกา
ว้า
โอ้
เซกาแฟนเก่าอยู่ที่เซกาเหรอคะ
ใช่
โสดไหมโสดไหมโสดไหมโสดหรือเปล่า
ป้า โสดได้เนาะ
น้องหมิวโสดไหม
โสดค่ะโสด
โสดตั้งไหนผ้าไพ่มานี่อยู่ใส่นี่ เอาปีมาเป่าให้นี่ตายก่อนนี่ อ่ะให้น้องหมิวจักช่วงเล็กๆนิดๆ a little bit a little bit นิดนึงแล้ว
ค่ะ สักสองสามผลงานเพลงแล้วกันนะคะอาจารย์
ครับ 40ผลงาน
โอ้ คือหลายแต่อาจารย์ว่าเย้าเตี่ย